บางทีคุณยายก็สุดยอดเลยนะ พวกท่านทั้งรักและเอ็นดูคุณ แต่บางทีคุณยายก็มีมุมน่ารำคาญเหมือนกัน เหมือนกับคุณยายของเราในคลิปนี้ เอาล่ะ ได้เวลาดูคลิปแล้ว หา ให้ยกเมาส์เหรอ ฉันไม่เห็นเมาส์เลย อ้าวหมายถึงหนูเหรอ มันอยู่บนพื้น คอมพิวเตอร์ ฉันยกมันขึ้นมาแล้ว อ้อหรือว่าต้องยกให้สูงขึ้นนะ หรอมันว่าไงอีกนะ เลื่อน โอ้ฉันทำได้ อ๋อ ยังเลื่อนไม่พอมั้ง หรือต้องเลื่อนด้านนี้ หรือว่าต้องเลื่อนแบบนี้กันนะ อะไรนะ ตอนนี้มันบอกให้ฉันออกไปเหรอ ฉันคงต้องออกถ้ามันบอกให้ออกแล้วนะ ตอนนี้มันว่าไงอีกล่ะ ฉันว่าคงต้องเรียกให้ใครช่วยแล้วล่ะ ฮะ ใครโทรมาน่ะ โอ้ คุณยาย คอมพิวเตอร์บอกให้ยายออกไป โทรศัพท์ใกล้หน้าเกินไปแล้ว ยายอยากออกไปอ่ะจะทำยังไงดี อ่ะ กดหยุดแป๊บหนึ่งนะคะคุณยาย อะไรนะ กดหยุดเหรอ โอ้โอเค เอ้ยฉันไปช่วยคุณยายดีกว่า คุณยายคะ หนูมาช่วยแล้วค่ะ เออหนู คอมพิวเตอร์บอกให้ยายยกมันน่ะ โอ้คุณยายคะ เมาส์นี่ค่ะ รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เทปนี่จะช่วยแก้ปัญหาคุณยายเอง นี่ค่ะ ตอนนี้คุณยายก็แค่ต้องกดปุ่มนั้น โอเค ให้ยายลองหน่อย โอ้ มันได้ผลละ โอ้คุณยายมาถึงแล้วแน่เลย ตื่นเต้นจังจะได้ไปช้อปปิ้งกับคุณยาย โอ้ นั่นไงที่จอดรถ คุณยายอยู่นั่นไง หาที่จอดได้แล้ว โอ้ ดูเหมือนคุณยายกำลังมีปัญหานะ บางทีถ้าฉันลองจากมุมนี้ โอ้ย คุณยายเจอปัญหาแล้วล่ะ โอเค คุณยายลองอีกครั้ง บางทีถ้าฉันถอยหลังอีกรอบ ครั้งนี้เกือบได้แล้ว แค่มาทางนี้อีกหน่อย ไปข้างหน้าเรียบร้อย ทำได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาไปแล้ว คุณยายคะ หนูมาแล้ว โอ้โห น่ารักจังเลย โอ้ ประตูล็อกอยู่ค่ะคุณยาย โอ้ฉันแค่ต้องปลดล็อกสินะ ไม่ใช่ค่ะคุณยายกดผิดปุ่มค่ะ โอเค เดี๋ยวลองอีกที อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันอีกทีนับถึงสาม หนึ่ง สอง สาม เย้ ได้ผลล่ะ คาดเข็มขัดจ้า เราจะไปช้อปปิ้งกัน โอ้ ว้าว เบรกเยอะไปหน่อยนะคะคุณยาย ให้หนูขับแทนให้ไหมคะ ยายว่าก็ดีเหมือนกันนะ มาขับแทนยายหน่อยจ้ะ โอเค หนูจะขับไปที่ร้านนะคะ ให้ยายคาดเข็มขัดก่อนนะ โอเค เราพร้อมไปแล้ว อ๋อ โอ้ ขับเร็วเกินไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณยาย ไม่ต้องห่วง เออ เดี๋ยวชน ช้าหน่อยสิ การบ้านนี่ไม่ยากเท่าไหร่แฮะ เออเออ คุณยายมาพร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาด ได้เวลาที่ยายต้องทำความสะอาดแล้ว แต่ไม่ต้องสนยายนะ ทำการบ้านของหลานไปเถอะ โอ้ โต๊ะนี่สกปรกชะมัด ขอโทษทีนะ ยายต้องมาด้านนี้ของโต๊ะหน่อย เอ้ย คุณยายขวางทางฉันอยู่ ฉันแค่อยากจะตั้งใจทำการบ้านน่ะ อะไรอ่ะ ทำไมคุณยายต้องทำความสะอาดนั่นด้วย โอ้แม่เจ้า คุณยายมาอีกแล้ว ตอนนี้ถูโซฟาอีกเหรอ เจ้านี่ใช้ปัดคิ้วก็ได้เหมือนกัน โอ้ เสื้อตรงรักแร้ของหลานสกปรกจังอะ ดูดฝุ่นผ้าม่านครั้งสุดท้ายนี่มันไหลกันเนี่ย คุณยายคะ หนูกำลังพยายามทำการบ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงจ้า ยายใกล้เสร็จแล้ว ดูเหมือนคุณยายจะง่วนอยู่แต่กับการทำความสะอาดอะ โอ้โห ดูเหมือนมีคนโทรมาหานะ เฟเลส สวนของเธอเป็นยังไงบ้าง โอ้ย คุณยายทำฉันหงุดหงิดสุดๆเลย ดอกไม้ที่เธอส่งมาให้สวยมากเลย ตอนนี้คุณยายทำความสะอาดดอกไม้ด้วยเหรอเนี่ย อ้าฮ่าฮ่าฮ่าเฟลิสเธอนี่จริงๆเลย โอ้คุณพระอะไรกันเนี่ย คุณยายลงแว็กซ์พื้นอีกเหรอ ไปดีกว่า โอ้ตายแล้วเธอดูน่ารักจริงๆ อย่างกับนางฟ้านอนหลับเลยล่ะ ฉันจะให้เธอหลับสักหน่อย ยังหลับอยู่อีกเหรอ พอกันทีฉันจะปลุกแล้วนะ ได้เวลาตื่นแล้ว บางทีต้องทำเสียงสักหน่อยน่าจะช่วยได้ ฉันจะดูดฝุ่นที่เตียง ไม่ ไม่เอาลิงอีกแล้ว ยังจะหลับอยู่ได้ยังไงเนี่ย ได้เวลาใช้หม้อไหกระทะแล้ว ไม่ตื่นเหรอ เฮ้ เธอ เข้ามานี่ จัดเลย ได้ครับ เอาแล้วนะ ใช่ พวกมันชอบกล้วย อะไรนะ ยังไม่ได้ผลอีกเหรอ พอกันที ได้เวลาใช้วิธีเด็ดของคุณยายแล้ว หลานหาเรื่องเองนะ เอาแล้วนะ วิธีนี้ต้องตื่นแน่ๆ ลงไปเลย โอ้ ฉันจบแล้ว ช่วยด้วย ฉัน อยู่ในสระน้ำเหรอ คุณยายทำไมใจร้ายจังคะ โอ้ ไงจ๊ะ เข้ามาเลย เธออยู่ในนี้ โอ้ คุณพระ เกิดอะไรขึ้นกับเธอไง เรื่องมันยาวน่ะ ลิงทำให้มันแย่ลงไปอีก เอาล่ะ ได้เวลาแอบออกไปแล้ว โอ้ไม่ กุญแจ นี่ โดนดีแน่ บังอาจฝ่าฝืนเคอร์ฟิว ฮะ รับทัน ครั้งนี้หนูชนะนะคะคุณยาย โอ้ย เฮ้ย มาถ่ายเซลฟี่กัน มันต้องดูดีมากแน่เลย โอเค มาดูกัน เอ่อ ดูไม่ดีเลย ขอดูรูปอื่นหน่อย แย่หมดเลยอ่ะ เอาฉันได้ไอเดียแล้ว ว้าว ฉันเล่นหนักไปหน่อยอะ เอาละค่ะคุณยาย เราอยากให้คุณยายช่วยถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ ถ่ายด้วยมือถือเหรอ โอเค ยายแค่ต้องกดปุ่มนี้ใช่ไหม เอ่อ คุณยายคะ โทรศัพท์กลับหัวค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ไหนดูหน่อยสิ แค่ต้องถือให้ห่างๆแบบนี้จะได้มองเห็น ฉันสายตายาวนี่นะ โอเค แล้วก็กดปุ่มนี้สินะ อ้าว นี่จ้าหลาน โอเค มาดูกันเลย โอ้ ว้าว ดูแย่ชะมัด คุณยายถ่ายรูปหน้าตัวเองด้วยอ่ะ ฉันคงคาดหวังมากไปสินะ คุณจะไว้วางใจให้คุณยายทำอะไรบ้าง บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ดูคลิปดีๆแบบนี้อีก